สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องบรรจุของเหลวนะครับตัว A ศูนย์ สอง ครับอ่าตัวนี้สเปคอยู่ที่ปริมาตรอยู่ที่ ห้า กรัมถึง ห้าสิบ กรัมนะครับตัวนี้ใช้ระบบลมนะครับระบบเดียวเราเดี๋ยวเราจะมา test ตัว A ศูนย์ สอง กันนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กรัมนะครับตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ ตัวปรับปริมาตรจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับปริมาตรนะครับ เราคลายตัวนี้ออกถ้าเราต้องการให้ปรับปริมาตรเยอะให้หมุนเข้าไปทางขวาครับหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าอยากให้ปริมาตรน้อยลูกค้าลูกค้าก็คลายออกนะครับ หมุนตัวนี้ตัวนี้เป็นตัว center นะครับปรับตำแหน่งปริมาตรให้เราตั้งตัวนี้ก่อน พอได้ปริมาตรที่ต้องการปุ๊บให้เราล็อกตัวบน นะครับไม่ต้องขันแน่นมากครับเอาแค่แค่อยู่ครับ ครับ บรรจุพวกของเหลวครีมนะครับครีมทาผิวโลชั่นพวกนี้บรรจุได้นะครับผมตัวนี้ พวกครีมโลชั่นของเหลวเจลพวกนี้บรรจุได้หมดนะครับ อ่าตัวนี้อยู่ที่สามสิบสองนะครับสามสิบสองเราก็ปรับลงมาอีก คลายออกนะครับ สองตัวนี้นะครับผม ถ้าตัวนี้มันถ้าคลายตัวนี้ให้ยาวลงตัวนี้ก็คือปริมาตรจะต่ำนะครับถ้าปรับตัวนี้เข้าขึ้นสูงปุ๊บก็คือปริมาตรจะเพิ่มขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราลองกันนะครับ สามสิบครับผมตัวนี้คือสามสิบกรัมนะครับ ตัวนี้คือปริมาตรที่สามสิบกรัม เราจะเทสซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับดูความแม่นยำนะครับ สามสิบกรัมนะครับเป๊ะนะครับ สามสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสตัวห้าสิบกรัมกันนะปริมาตรมันขึ้นอยู่กับความหนาแน่นแล้วก็น้ำหนักของสินค้าแต่ละประเภทนะครับบางสินค้าบางประเภทอาจจะ บรรจุได้ถึงร้อยกรัมก็ได้นะครับ ถ้าอย่างเป็นของเหลวนี่ก็เต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบ ถึงหกสิบกรัม ครับอยู่ที่หกสิบสามกรัมนะครับปริมาตร จะมีพลิกต่ำพลิกสูงอยู่นะครับผมก็อยู่ประมาณ ประมาณสาม ต่ำสุดก็ได้ประมาณสามสูงสุดก็อยู่ประมาณหกสิบแล้วครับผม ครับหกสิบสามครับ หกสิบสามครับ ความเสถียรนี่นิ่งมากครับเครื่องตัวนี้ ใช้ระบบลมตัวเดียวนะครับผมลูกค้าซื้อถังลมเพิ่มประมาณยี่สิบสี่ลิตรก็ได้แล้วครับผม ตัวนี้คือปุ่ม safety นะครับปิดเปิดสวิตช์นะครับ เวลาเราเลิกใช้งานให้เราปิดกดกดปุ่มตัวนี้เข้าไปนะครับปุ่มสีดำตัวนี้ถ้าจะใช้งานให้ดึงออกครับ แล้วเครื่องทำงานนะครับ เสร็จแล้วครับผม